สวัสดีท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเตี่ยกับเสี่ยนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ครับเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงทางช่องเถ้าแก่ทีวีแห่งนี้นะครับซึ่งคุณผู้ชมจะได้รับชมเนื้อหาสาระความรู้ในเรื่องของตำนานธุรกิจนั่นเองนะครับในเรื่องของการพัฒนากิจการแบบดั้งเดิม สู่ยุคของทายาทที่มีการพัฒนากิจการนะครับในรูปแบบใหม่ๆนะครับซึ่งคุณผู้ชมจะได้เห็นถึงวิธีการการนำเสนอการถ่ายทอด การบริหารกิจการตลอดจนในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาการของธุรกิจนะครับ จากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งนั่นเอง ซึ่งคุณผู้ชมนั้นสามารถที่จะติดตามรับชมได้ทางจานรับสัญญาณดาวเทียม ในระบบ KU Band หรือจะเข้าไปในเว็บไซต์เข้าไปที่ www.taokaetv.com ครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านคงจะได้รับทราบเรื่องราวของตำนานธุรกิจร้านไอศกรีมทิพรสที่อยู่คู่กับชาวตะปูนมากว่า 40 ปีไปบ้างแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปย้อนดูนะครับว่าสัปดาห์ที่แล้วเรานำเสนอเรื่องราวอะไรไปบ้าง ติดตามรับชมกันเลยครับ
ขายของขี่สามล้อขี่ขับแท็กซี่ครับ
สุดท้ายก็มาทำ
สุดท้ายมาขายไอติมผมขายข้าวขาหมูขายต้มยำขายอะไรมอมันสี่เดี๋ยวนี้หันมาขายไอติม1 2อยู่ฝั่งนั้นห้องหนึ่ง 2 3ย้ายมาฝั่งนี้ เดี๋ยวนี้ขายของแพงตาย
ก็ทำไอศกรีมมาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ 13 14 ขวบก็มาช่วยพ่อเขาขาย เมื่อก่อนอยู่กับพ่อได้เงินเดือนอย่างนี้เราก็คิดว่าเราอยากจะ ทำอะไรธุรกิจที่เป็นของตัวเองบ้างเลยเราเลยออกมาทำเอง
คือ เราไม่สอนเขาทิพรสไม่ทิพรสเรื่องของเขา ผมไม่เคยจำกัดสิทธิ์คุณมาซื้ออย่างสวนอาหารบัวทุกแห่ง
ก็คือให้อิสระกับ
ให้อิสระแม้ทั้งคนซื้อ
สำหรับวันนี้นะครับเราจะไปติดตามกันต่อนะครับว่าเมื่อคุณสมชายกาญจโนนันท์ลูกชายคนโตของคุณประวิตรกาญจโนนันท์นั้นไม่เลือกที่จะสานต่อกิจการในนามของไอศกรีมทิพรส แต่เลือกที่จะไปสร้างแบรนด์ใหม่ในนามของไอศกรีมบางกอก แล้วใครล่ะครับที่จะสานต่อกิจการไอศกรีมทิพรสให้ยืนหยัดอยู่ต่อไปได้ พักสักครู่นะครับช่วงหน้ามาติดตามกันครับ